มาพี่น้อง อ่อมปลาดุกนามานี่ นี่ เหลืองเต็มเลยปลาดุกนา ตัวบ่ใหญ่หรอกครับปลาดุกนานี่ ต้มป่นก็คือสิแซ่บ ลองอ่อมเบิ่งมื้อนี้อ่อม ขุยอ่อมสดน้ำเบิ่ง จัดการ ตัดตอนพี่น้องตัดตอนเหมาะๆแล้วก็ หาผัก ได้ผักอย่างนี้แหละเอาติดตามครับผม มาวันนี้พี่น้อง วัตถุดิบพร้อมแล้ว อืม
นี่
เออปลาดุก ปลาดุกนาเนื้อเหลืองเต็มเลยอ่ากระทะกระทะคือแล้ว
เนื้อ เนื้อปลาดุก
ใส่ปลาลงไปก่อนครับ อืม
ไอ
เออไอ สงสัยจะถึง คุณหมออีกซะแล้ว เครื่องที่ตามไว้พี่น้องมีข่าตะไคร้ บักพริกอืมใส่เกลือไปจักหน่อยใส่กระเทียมคนผู้มัก นี่ ใส่น้ำล้างโคกคือเก่า มันจังสีแซ่บ สูตรนี้ต้องใส่น้ำล้างโคกพี่น้องโอ้แห้งโคตร
<laughs>
เทแรงเกินไป นี่ครับ
เชฟกระทะ
ใส่ข้าวคั่วไป สูตรนี้ใส่ข้าวคั่วพี่น้องออม ใส่หน่อยใส่หลายก็ได้แล้วแต่
น่ะ เหอะ
ปรุงไปเลยครับ พระเยซู
อืม
ใส่ไปเลย
กินเยอะแล้วผมร่วง
เออ เดี๋ยวผมร่วง
ผมร่วง
ปลาแดกครับ สูตรอ่อมต้องใส่ปลาแดกด้วยครับ
อืม
อ่อมแกงอ่อมปลาดุกนาเนาะพี่น้อง ผัก ผักใส่ไปพร้อมเลยครับ เออมี บักบวบอืมผักอีต
นึกูว่าแตงกวา
เออมะละ ใส่หอดใบมะละบักแข้ง บักเขือพี่น้อง เออใส่หอดบักถั่ว
อืม
โอ้ย หลายอย่างครับ ใส่ผักไปเอานิดหน่อยครับ บัวหลายแห้ง สุกพร้อมกันกับปลาเลยเพราะว่าปลามันสุกง่ายพี่น้อง อืม นี่ ใส่ไปครบ
แล้วก็รอ
เออ เผาคน เดี๋ยวมันจะติด ข้าวคั่วติดก้น คนได้ตอนนี้ปลาบ่ทันเปื่อยพี่น้อง
อืม
คนไปมันเออปลาเปื่อยนี่คนบ่ได้
ปลาเปื่อย
มันสิ ละลายเป็นป่นไปเลย
เขียว
เออช่วงใหม่ๆนี่คนได้เผาคนไปสักก่อน นี่ ปรุงเลยก็คนเลยพี่น้อง นี่ สีเลยครับ สีเลย
คนคนแล้วก็คนคนคน
ใช่
แล้วไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำจังหน่อย แล้วก็รอเวลาพี่น้อง
หิวน้ำ
เออน้องเปรมหิวน้ำ ใส่น้ำพอดี เพื่อน้ำในผักน้ำ อ๋อไอ เอาปิดฝาไป อ่าพี่น้องเปิดเบื้องบานพร้อมแล้ว เราต้องคนไปน้ำเด้อพี่น้อง คนเป็นระยะระยะ จึงโอ้ย โอ้โห กล่องมัวเลย นี่ครับ สุกแล้วพี่น้องรายการแล้ว อืม เพราะว่า ปลาสุกง่ายอยู่แล้ว ปลาดุกนาพี่น้อง เห็นมันเปื่อยเลยมันบ่เป็นตะกินผักถึงกับ เปื่อยเลยบ่เป็นตะกินพี่น้องเอาแบบ พอดีพอดีครับไหนแซ่บๆกันเลย ซิมแค่ว่าต้องการนัวส่ำใดน้ำปลาเพิ่มเติมถ้าบ่นัวพี่น้อง อ่ะ ไปแซ่บๆกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะพอกันยังไม่แรงคือเก่าพี่น้อง ก่อนสิค่ำ เออเปิดไฟเนี่ยเริ่มสิมืดแล้วครับ <coughs> เปิดไฟเอาพี่น้อง อ่ะเมนูอ่อมปลาดุกพี่น้อง วิธีการทำก็เฮ็ดให้เบิ่งต้นคลิปนิดนึง มีบาทเปิดไฟนี่เพียง ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาทพี่น้องฮ้อนๆเลยนี่เฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่อ่อมแบบบานๆพี่น้องใส่ ทุกผักที่เก็บมาได้ <coughs> โอ้ยอายตรวจตรวจ อันนี้ป่นปลา ป่น ปลาซิ่วพี่น้องปลาแห้ง เปิดพัดลมให้น้ำเนี่ยโอ้อากาศอบเอาพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้ มามาแซ่บๆกันเลย มากับน้องเปรมน้องเปรมทำท่าสิไข่อีกละ ไม่ไอไม่ไอ เสียงก็เปลี่ยนไปพี่น้องติดกัน โอ้มันขนาด
อืม
มันจ่วยๆเลย
พัดลม
พัดลมหัวใสทำไมเป็นอย่างนี้ ต้องเอากลับไปหาช่างแล้วใช่ไหม
ดังก็
มันใส่บ่ได้ตัว
มันผีเข้าเลย
แซ่บขนาดพี่น้อง งั้นดวนเลยกินเถอะ
พัดลมทำไมเป็นหัวใส่
ออมปลาดุก หอมมัน
หัวใส่
ปลาดุกนาง เนื้อเหลืองๆ
ตัวหัวงานแหม่ตัว
อืม
เยอะน้ำขนลุกเลย
อืม อืม
พ่อว่าเบอร์นั้นน้ำเบมที่เบมกิน
ไหน
นั่นน้ำเบม
เมื่อกี้เหรอ
อืม
เด็ก
เอานึกว่าพ่อน้ำพ่อไม่ใช่เหรอ
อืม เนี่ยแต่ยังไม่กินที
สลับกัน
สลับกันติดไข่
มันติดเดี๋ยวล่ะ
มันหัวใส่
นอนก็นอนพ่อเว้ย
นี่พ่อ
ตัวหวานพี่น้องอืม เนี่ย หันพัดลมมาพี่เนี่ย หันพัดลมมาลูก
อืม เหลืออีกนิดเดียว
อืม โอ้แซ่บขนาดพี่น้องอ่อมปลาดุก ทำพ่อมันแพง ปลาดุกหน้าเนี่ย
แล้วกี่ตาย ฮะ เสียงตำรวจเหรอ
อืมต้องหนวด
ขี่รถทีนึกว่าว่าไป อย่างเร็วอ่ะ เจอบ้านขี่รถ
มาละหน่อยพี่น้อง
เร็วได้
เก็บข้างหัวนี่ละ อืม อืม เก็บมาแบบนี้ก่อน ใส่ไปนี่ครึ่งหนึ่ง ขมอำลำขมหวานพี่น้อง ขมแซ่บแห้ง ขมหวาน ห่อน กินห่อนๆเลย อืม
ไม่มีอะไรทำอืม ถ่ายคลิป ตัวพ่อ
เนื้อออกเหลืองๆเลยพี่น้อง ต้มโดนบ่ได้ เปื่อยจากกันเลยเลย แซ่บครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ
เออ
ดีแฮง ป่นอันนี้ก็แซ่บ แซ่บคัก ป่นปลาซิว
แตก อ่ะ ทำเองเจ็บเอง เออ
ผักสลัดพี่น้อง ถุงละสิบบาทบักหลาย
วมแตก
ขมอำลำจังหน่อยเด้ผักอันนี้ ผู้มักขมพอดีเลย
อืม มันคืออะไร
บักจวบเนี่ยอ้อมใส่บวบ
เฮ้อ บวบอันบักใหญ่
อืมบวบหอม บวบหอมหวาน อืม หอมใจ
บวบมันนิ่มๆ
อืม
อันบักจาง
เนี่ยเหลืองเต็มๆเลยพี่น้อง
เนื้ออะไรอ่ะ
ปลาดุก ดุกนา
บวบ บักบวบมันมีกลิ่นด้วย ป้าเพียไม่ค่อยชอบตอนตอนมันมีกลิ่นนะ
อืม บวบหอม
ก็ไม่หรอ ซุปไก่สกัด
อืม สุดยอดมันออมปลาดุกนาพี่น้อง แบบ มัน
กินได้หนังดิ
เอาเอา ไปเข้ามา เอ๊ะ อึบเด้
เฮ้อ
อืม
ไก่ไก่สู้กันกลายเป็นต้มกัน
อืม
เฮ้อ ตัวไหนตายตัวนั้นโดนต้ม
จ้ะ
ใช่ไหมพ่อ
จ้ะ มาละพี่น้อง
มาละขี้นก
อืม ผมอร่อยหวาน ผมหวาน
แล้วพ่อกินไปทำไมพ่อรู้ว่ามันแล้วมันขมอ่ะ
เป็นยาไงลูก
เป็นยาหมุด
อืมมีประโยชน์
สมุนไพร
ผักทุกชนิดมีประโยชน์ ถ้าใครไม่กินผักก็
แล้วพริกมันมีประโยชน์ไหมอ่ะ
เป็นไข้บ่อย
พริกมันมีประโยชน์แน่ เถอะเห็นว่ามันเผ็ดไง พริกมันสร้าง มาให้เพื่อมันเผ็ดแต่ว่าคนไทยนี่แหละมันชอบพริก
อืม เอ้ย
เถอะ
แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง เสียงดังจักหน่อยข้างบ้าน ร้านปามขอโทษขออภัยพี่น้อง
ข้างบ้านแล้วไก่ด้วย
<laughs> เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่อมแกงอ่อม ปลาดุกนา ใส่ผักข้างบ้านข้างหัว <laughs> เก็บเอาแถวนี้พี่น้อง
แอบไปขโมย
แซ่บขนาด นัมเบอร์หนึ่งเลย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เก่าที่เขามาติดตามเราส้มเนาะครับเนาะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงตอนนี้
ผมครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ให้